เดสก์ท็อปอะไรของเขานะครับผมไม่เคยทำได้เหมือนกัน ก็ลองเอาคอมมาลอง live ดูครับ ถ้ามีนะ น่าจะมีนะคน เดี๋ยวนี้ <laughs> ลองดูครับ ถ้า live จากมือถือมัน ต้องคนติดตาม 1,000 นั่นแหละครับ ว้าวไปไหนอีกแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหลุดอีก <laughs> live จากหลังบ้านอันนั้นผมก็เคยครับแต่มันไม่ได้ลองแล้วหลายครั้งมันก็ไม่ได้สักที ก็เลย เลิกก็เลยมา live จากแอปเอา จาก แอป YouTube เลย ช่วงนี้ฝนก็ตกด้วยแหละสัญญาณก็ไม่ค่อยดีอะไรก็ จะ live แบบตั้งกล้องเดินอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ ภาพก็ไม่ไป มันก็ยึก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 อยู่ ก็เลยนี่แหละครับ ตั้งเอา แล้วก็นั่งนั่งพูดพูด อยู่อย่างนี้เลยเหมือนคนบ้า วาวชอบว่าผมบ้าวาวอะ
อะไร
วาวชอบว่าพี่บ้า <laughs> เหมือนนั่งบ่นอยู่คนเดียว โอ้ โหวันนี้ทำสถิติใหม่ครับมีคนดู3 คน <laughs> ปกติไม่มีเลย อันนี้คือไม่ปกติแล้ว อ๋อเดี๋ยวก็ชินครับ <laughs> ชินแบบไหนอะชินแบบคนบนรอบข้างหรือว่าชินแบบพูดคนเดียวหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะไม่รู้ชินแบบไหนนะ <laughs> ทำไมคนเขา live แบบพูดคนเดียวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเขาทำไมเขาทำได้แล้วเขาทำแบบเป็นประจำไปแล้วอะไรไปแล้วกันเลย พูดได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้ อย่างผมไม่ได้แล้วครับ ไล่ไปไล่ไปก็ ไม่มีคำพูดแล้วก็ จบแล้วไปแล้วแหละ แค่นั้น <laughs> คนอื่นเขาก็พูดจน ว้าวถามจริงจะแจกอีกเมื่อไหร่
ไม่แจกแล้ว
ทำไมอ่ะ
หวยกินเนี่ย
ฮะ หวยกินอีกแล้ว <laughs> วันๆนี่นะโห
อย่าพูด
นี่รอกินของฟรีนะวาวพูดจริง ขนมก็ไม่ทำขายทำให้ทำมากินฟรีก็ไม่ทำ อ๋อครับบางคนเขาทักทายกัน ซึ่งผม live ไม่มีคนดูก็เลยไม่รู้ทักทายใคร <laughs> ทักอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผม มันไม่มีคนดูด้วยแหละ ไม่รู้จะทักใครไม่รู้จักใคร บ่นไปบ่นมาก็แค่นั้นวกไปวนมา <laughs> คนอื่นเขา live ทีมีคนดูเป็นร้อยสองร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ผม live ทีนี่แหละนี่สูงสุดแล้วใน3 คนเนี่ยวันนี้ ถือว่าฟลุกมาก <laughs> ฟลุกจริงๆ อ้าว งานเสร็จยัง เจ้านายก็ ไลน์มาทำงานเสร็จยัง <laughs> ว้าว ตอบพี่เอให้หน่อยว่างานหมดแล้ว
พี่ตอบไปเลย
ไลฟ์อยู่
เออค่อยตอบทีหลังก็ได้
นะเดี๋ยวงอนอีกไม่ไลน์มาอีกนะ เจ้านายขี้งอนด้วย <laughs> ครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาตอบเจ้านาย <laughs>